สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันแดดตัวใหม่ตัวนี้กันเลยนะคะ ซึ่งเขาจะช่วยในเรื่องของการคุมมันด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็กันฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะคะ และยังลดปัญหาของการเกิดสิวได้อีกด้วยนั่นเองนะ
สำหรับกันแดดตัวนี้นะคะ เนื้อของเขามีลักษณะเป็นเนื้อมูสบางเบา เกลี่ยง่าย ซึมลงสู่ผิวได้ค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวเลย ทาลงไปแล้วเนี่ยจะกลืนกับผิว นอกจากนั้นนะคะยังช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ใช้แล้วหน้าไม่วอกนะคะนี่นะคะ เป็นกันแดดที่สร้างขึ้นสำหรับคนเป็นสิวผิวมันและแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลยนะ
ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลยนะคะ
เนื้อกันแดดมีลักษณะนุ่มนะคะ เกลี่ยง่าย ทาแล้วไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิวอีกด้วยนะคะ หลังจากทาเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวหน้าเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้น และผิวไม่มีความเหนอะหนะแต่อย่างใดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งด้วยนะ ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ด้วยนะคะทุกคน
ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมีออกไปข้างนอกกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทดสอบมาให้ดูนะคะ ว่าหลังจากผ่านไปแล้วเนี่ยผิวของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องคุมมันช่วยคุมมันจริงหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาให้ดูสภาพผิวตอนนี้กันเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่ผ่านมาแล้วประมาณ 5-7 ชั่วโมงนะคะ สภาพผิวตอนนี้ของเราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
จะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวหน้าเนี่ยมีความมันอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าผิวหน้าเนี่ยก็คือยังมีความกระจ่างใสอยู่นะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยไม่ drop ระหว่างวัน แล้วก็ไม่ทำให้หน้าวอกแต่อย่างใดด้วยนะ ค่ะก็เดี๋ยวมาซับความมันบนใบหน้าดูกันนะคะ ว่าบนใบหน้าของเราเนี่ยมีความมันขนาดไหนนะคะ
ฝั่งนี้นะคะคือฝั่งที่ใช้กระดาษซับหน้ามันแล้วนะคะ ทุกคนส่วนฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ไม่ได้ใช้นะคะ จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าฝั่งนี้ดู ไม่มีความมันแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือยังคงมีความมันหลงเหลืออยู่นะคะทุกนี่ก็คือความมันฝั่งที่เราได้เช็ดไปตะกี้นะคะ ทุกคนก็คือฝั่งเดียวนะ ก็ประมาณนี้เลยฮะก็เดี๋ยวเรามาเช็ดกันอีกฝั่งนึงเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับผิวที่ซับความมันแล้วนะคะ หลังจากซับความมันไปแล้วผิวยังคงมีความกระจ่างใสอยู่นะคะ ยังมีความผ่องๆนวลๆอยู่นะคะ ทุกคนนี่ก็คือแผ่นที่เราใช้ซับความมันไปนะคะ ทุกคนก็จริงๆแล้วก็ใช้ประมาณ1แผ่นนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือมีแบบนิดหน่อยนะคะ ทุกคนจริงๆแล้วแผ่นเดียวก็สามารถเอาอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็ยังถือว่าควบคุมความมันได้ในระดับหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะค่ะก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ ว่าหลังจากใช้กันแดดตัวนี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับเจ้ากันแดดตัวนี้นะคะ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อมูสนะคะ ทุกคนก็บอกได้เลยนะคะว่าคนที่มีปัญหาผิวมันผิวแพ้ง่ายหรือผิวที่เป็นสิวอยู่เนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ เนื้อของเขาค่อนข้างที่จะซึมเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่ผิว และที่สำคัญไม่ทำให้ผิวอุดตันด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของการคุมมันนะคะ ก็ถือว่าตัวนี้ทำได้ดีระดับหนึ่งนะคะ แต่ผิวของเราเนี่ยก็คือยังคงมีความมันอยู่นะคะ แต่ก็คือความมันเนี่ยจะมันน้อยลงกว่าปกตินั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสิวนะคะ ตัวนี้เราใช้แล้วสิวไม่ขึ้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย